สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพระนะคะ วันพระวันเอาบุญเข้าประดับดินค่ะ กับข้าวล้นโต๊ะ รอจัดอยู่นะคะ ยกบาตรขึ้นก่อน อันนี้ยังเป็นสถานที่ชั่วคราวอยู่นะคะ เป็นเต็นท์ ถ้าฝนตกนี่ก็เบิ่งเอา นี่เป็นบรรยากาศของกกอกในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันทำบุญข้าวประดับดิน ข้าวประดับดิน เป็นบุญเดือนเก้านะคะ ภาษาพระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าเป็นบุญเดือนเก้า เดือนเก้าดับ แล้วก็เทอหน้าก็เป็นเดือน10เพ็ง คือตามความเชื่อก็คือเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ อย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็จะเห็นกันทั่วหน้าทั่วตาเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องมี บุพการีนะคะ ญาติผู้ใหญ่ บิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ก็จะมีนะคะ ที่ล่วงลับไปแล้วก็ถือโอกาสทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่แหลมใส่บาตรแล้วนะคะ รีบ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ตอนตัวเอง ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจัดกับข้าวอยู่ รอ เอาบาตรขึ้นนะคะ แล้วก็จัดเตรียมกับข้าวเตรียมสถานที่
เอาตัวเล็กกับตัวใหญ่ไว้ด้วย เอาตัวเล็กมา
อยู่อยู่
ไปให้ประโมไปโมประโม เดินหาเลย
จะทำห่อไว้แบบนี้นะคะ คือศาลา ปีหน้าโน่นนะคะ ถึงจะได้ ใช้สถานที่ของศาลาใหญ่ ปีนี้นี่ห่อข้าวจนถึงออกพรรษานี่น่าจะไม่ทัน มืดแล้วล่ะ
ไปตีโค้งนะ
อันผู้ชายนะมาแน่มาอันย่อบาทแน่
เอาไปทางคุณบอก ทำงานหน่อยเร็ว
โล 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โล test โล test โล 1 2 3 โล 1 2 3 โล พอแล้ว พอ
พูดเรียบร้อยแล้วนะคะ กี่นาทีนอนี่ เอามาทั้งท้ายพี่น้ำจาง นี่นะคะบรรยากาศวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ สาธุสาธุสาธุสวัสดีค่ะ